วกเลย ผมพูดตรงๆนะเรื่องนี้
Licensing reimagined.
นะฮะ คืองี้ฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับของอุตสาหกรรมหนังไทยนะ จงตระหนักนะครับผม อย่าเสพหนังอย่างเดียวนะครับผมจนไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะ เสพหนังจนไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ภาพรวมของอุตสาหกรรมหนังบ้านเราอ่ะมันเสีย นะครับ เราต้องนึกถึง อุตสาหกรรมประเทศเราด้วยนะครับผมนะครับที่มันจะเชิดหน้าชูตานะครับผม นะครับ ไม่ใช่มองเฉพาะเงินในตัวเราอย่างเดียวต้องมองภาพรวมมองประเทศด้วยนะครับผมเชิดหน้าชูตาใครพูดว่าเฮ้ยหนังไทยเนี่ยอู้สุดยอดว่ะอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจไงใช่ไหมฮะ ไม่ใช่คนต่างประเทศบอกเฮ้ยหนังไทยแม่งไม่ได้เรื่องว่ะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนี่แหละเราต้องมองในเรื่องขององค์รวมด้วยนะครับคืออย่าเสพ จนตาบอดนะครับผม นะครับมองอะไรให้มันลึกๆนะฮะอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ย มีความสำคัญนะครับผมต่อการจ้างงานต่างๆนะครับ หนังไทยนะครับผม ก็จะจ้างงานฝ่ายเทคนิคนะครับผมไมบูม ตากล้องตัวประกอบต่างๆนะครับผมแล้วก็เงินเนี่ยมันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ที่กองถ่ายยกไปถ่ายนะครับผมเนี่ยนะฮะมันก็จะหมุนเวียนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกองถ่ายต่างประเทศมาถ่ายทำในเมืองไทยเนี่ยฮะ เม็ดเงินต่างๆก็มาในเมืองไทยนะครับผมกองถ่ายต่างประเทศเหล่านี้ก็จ้างฝ่ายเทคนิคของเมืองไทย นะฮะ จัดไฟนะครับผมฝ่ายเทคนิคแต่ว่าด้านครีเอทีฟเนี่ยคงยาก
I-O.
ครีเอทีฟเนี่ยเป็นของฝรั่งอยู่แล้วนะครับผมฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะฮะ นะครับเนี่ยแหละอุตสาหกรรมมันก็จะเลี้ยงคนนะครับผม เลี้ยงปากท้องอ่ะเขาเรียก เลี้ยงปากท้อง คนทำมาหากินในอุตสาหกรรมนี้ฮะ ซึ่งผมมองว่าในไทยอ่ะเป็นหมื่นคนนะครับผมที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนังอ่ะเป็นหมื่นนะ ถึง นะครับ ไม่ใช่โรงหนังนะอันนี้อุตสาหกรรมสร้างหนังเป็นหมื่นๆคนนะครับผมทีนี้นะครับ เมื่อวานนี้ มันมีการประชุมนะครับผม ประชุมนะ ของคณะกรรมการพิจารณานะครับผม พิจารณาระเบียบใหม่นะครับผม ระเบียบอะไร ระเบียบ
Artlist.io.
การจัดเรทหนังอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมการจัดเรทหนังนะฮะ นี่ฮะดูข้อหนึ่งข้อเดียวนะข้ออื่นไม่ต้องดูนะฮะดูข้อหนึ่งนะครับผม ข้อหนึ่งข้อเดียวเลยเดี๋ยวผมขยายหน่อยนะฮะ ข้ออื่นไม่ต้องสนใจนะครับผมไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ ข้อหนึ่งเนี่ย การพิจารณาจัดระดับความเหมาะสมภาพยนตร์หรือเกม นั่นก็คือการจัดเรทนะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณทางเพจเฮาด้วยนะฮะ นะครับผมที่เขาลงนะครับผมไปประชุมมานะกับ หน่วยงานรัฐนะครับผมข้าราชการผู้ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมฉะเละอ่ะผมพูดนะเรื่องนี้ นะ ทีนี้นะครับไอการจัดเรทเนี่ย มันก็มีการร่างมานะครับ ร่างนะครับผมเป็นพรบเป็นระเบียบใหม่แล้วนะครับ ในการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับผม เก็บค่าธรรมเนียมเข้ารัฐนะ เก็บค่าธรรมเนียมเข้ารัฐนะครับดูให้ดีนะฮะข้อ1การพิจารณาจัดระดับความเหมาะสมภาพยนตร์หรือเกม นาทีละ100บาทนะครับผม นี่เลยฮะ เศษของนาทีให้ปัดทิ้ง ก็คือเศษวินาทีอ่ะปัดทิ้ง นาทีละ100นะครับผม ผมยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆนะ หนังอวตารนี่ฮะที่เข้าโรงไปนี่แหละ นะครับผม ยาว3ชั่วโมง15นาทีนะคร่าวๆนะครับผม3ชั่วโมง15เนี่ย มันก็คือกี่นาทีนะครับ มันก็คือ195นาทีนะครับ195นาทีนะครับผม ค่าจัดเรทอะ ก็คือ 19,500 บาทนะครับผม อันนี้คือค่าธรรมเนียมนะ 19,500 บาทของอวตารนะครับ ซึ่งเป็นหนังทุนใหญ่ระดับ บล็อกบัสเตอร์ทุนสร้างมากที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉายในไทยนะครับฉายในไทยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ของเก่าเนี่ยนาทีละเท่าไหร่ของเก่าเนี่ยนาทีละ5บาทนะฮะ <laughs> โอ้ขึ้นมาเยอะเลยว่ะนะครับผม โอ้ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ5บาทนะฮะของเก่านะฮะ ของเก่าเนี่ยนาทีละ5บาทนะแลกเปลี่ยนกันได้นะแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในช่องแชทนะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านเป็นระยะระยะนะฮะเต็มที่เลยฮะเรื่องนี้ วิพากษ์กันเลยฮะ ของเก่าเนี่ยนาทีละ5บาท อันใหม่100บาทนะครับแต่ อัตราค่าธรรมเนียมนี้ยังไม่ได้ประกาศใช้นะครับ อันนี้เป็นร่างนะครับผมร่างก็คือ draft นะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับผ่านคณะกรรมการต่างๆอีกมากมายนะครับผม แต่เป็น draft เป็นร่างแรก แล้วที่ประชุมเนี่ยก็ฉะเละเลย ทะเลาะ เบาะแว้งนะครับโต้เถียงกันอย่าง <laughs> โต้เถียงกันอย่างถึงพริกถึงขิงอ่ะเพราะของเก่ามัน5บาทไงของใหม่100บาทนะครับผมมันขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผม ขึ้นเยอะ ทีนี้นะครับ ไอ้บ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆไงอวตารไงหนังทุนสร้างยักษ์หรือว่าหนังทุนสร้างเยอะๆ มันก็เสีย ตามนาทีนะครับผม
Reimagined.
นะครับตามนาทีนะกับหนังอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังทุนเล็ก หนังเรื่องหนึ่งอ่ะหนังทุนสร้าง100ล้านบาทนะฮะโอ้หนังทุนสร้าง100ล้านเลยหรือไม่ถึงก็ได้80ล้านอย่างเงี้ย แต่ ระยะเวลาของหนังอ่ะ120นาทีนะครับ2ชั่วโมงอ่ะกับอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นหนังอินดี้ทุนต่ำเลยนะครับผมหนังนักศึกษาอะไรอย่างงี้แหละนะฮะหนัง ให้กับคนที่เพิ่งเข้าวงการอ่ะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย2ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ว่าจ่ายเท่ากันน่ะกับหนังทุนใหญ่ ไอ้เหี้ยตลกอ่ะ คือผมแม่งแบบไม่เข้าใจว่ามึงคิดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้คนที่เขียนอย่างเงี้ย มันน่าจะมีพวกนายทุนใหญ่อ่ะเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วให้ได้ตัวเองอ่ะได้เปรียบนะครับผมนะครับ ผมเชื่อนะ มีพวกทุนใหญ่อ่ะเข้าไปเกี่ยวในการร่างระเบียบเหล่านี้ทำให้ตัวเองอ่ะได้เปรียบนะครับผม ทำให้ตัวเองได้เปรียบแล้วก็ไอ้พวกหนังทุนต่ำๆอ่ะ กลับกลายเป็นอ่ะจ่ายอ่ะเท่ากับหนังทุนใหญ่นะฮะ เท่ากัน ไปสูบเลือดหนังทุนต่ำไหมเนี่ย สูบเลือดหนังทุนต่ำนะครับ สูบเลือด
Artlist.io.
คือการเก็บค่าธรรมเนียมตรงนี้ เขาไม่ได้มองเรื่องทุนสร้างของหนังเลย ไม่มีการจัดเกรดทุนของหนังแต่ละเรื่องว่าทุนใหญ่อ่ะเป็นเกรดอะไรนะครับผมมันต้องแบ่งเป็นกลุ่มหนังเลย เพราะว่าหนังเนี่ยมันมีหลายกลุ่มมีหนังอินดี้หนังทุนกลางหนังทุนยักษ์ ฟอร์มใหญ่ทุนสร้าง100 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับไอ้พวกคนที่ร่างหรือว่าคณะกรรมการร่างเนี่ยมีพวกได้ประโยชน์นะครับผม จากกลุ่มทุน เชื่อผมเถอะอันนี้ผมมั่นใจเลยนะฮะการร่างอย่างเนี้ยไอ้กลุ่มทุนที่ทำหนังอ่ะฟอร์มใหญ่นะครับผมไอ้เครือเมเจอร์นั่นแหละฮะ
Music licensing reimagined.
ฟอร์มใหญ่อ่ะ ได้เปรียบ เพราะว่าจ่ายเท่ากับหนังทุนเล็กเลยอ่ะ เนี่ย คิดตามนาทีนะไม่แฟร์นะเนี่ยไม่แฟร์นะครับ ไม่แฟร์ทีนี้เนี่ยฮะ วิธีที่แฟร์เนี่ยคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ของฮอลลีวูดนะฮะ ประเทศที่เจริญแล้วนะครับผม นะฮะประเทศที่เจริญแล้วนะของเราแม่งล้าหลังนะครับผมเกรด C อุตสาหกรรมบ้านเราเกรด C นะครับแล้วผมเชื่อว่าไอ้พวกราชการอ่ะที่มาร่างพวกเนี้ย ไม่รู้เรื่องหรอกเผลอๆแม่ง ดูหนังอ่ะไม่กี่เรื่องปีนึง พอมีครอบครัวแล้วไม่ได้ดูหนังแล้วฮะพวกเนี้ย ไอ้พวกคนที่ทำงานแวดวงเนี่ยราชการเกี่ยวกับจัดเรทหนังอ่ะเชื่อผมเหอะแม่ง นะครับทีนี้เนี่ยฮอลลีวูดเนี่ยมันทำยังไงนะฮะ
Reimagined.
ผมให้ดูนะ อันนี้อันนี้ยกหน่อย อันนี้ ผมยกของพี่ยุทธนะฮะเจไดยุทธนะครับผมอันนี้ถูกต้องอันนี้คิดดีนะคือพี่ยุทธเนี่ยเขาอยู่ในวงการมานานละ นะครับ คืออยู่ในวงการเนี่ย20-30 ปีนะครับผมมีนะฮะอยู่ในวงการคนทำซับไตเติลนะครับผมแล้วก็เกี่ยวพันกับ หนังฮอลลีวูดอ่ะเป็น20 ปีเลยครับพี่ยุทธเนี่ยเจไดยุทธเนี่ยฮะอันนี้ผมยกมาหน่อยในเฟซในเพจของแกนะครับต้องขอบคุณแกด้วยนะอันนี้ผมขอยกมาหน่อยนี่เลยฮะอันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับผม ดูที่แกเขียนนะ ดูที่พี่ยุทธ แกเขียนนะ การส่งหนังให้คณะพิจารณาเนี่ยมานั่งชมเพื่อจัดเรทเนี่ยมีการคิดค่าธรรมเนียมด้วยครับนะปีหน้านะ ค่าธรรมเนียมจะเพิ่มเป็นนาทีละ100 บาท นั่นแปลว่าอันนี้สำคัญละ ถ้ามีหนังไทยนอกกระแสที่ยาว190 นาทีอย่าง Blue Again Blue Again เนี่ยเพิ่งเข้าไปนะครับผม เข้าที่ SF เป็นหนังที่ดีมากเลยเป็นหนังอินดี้ของไทยเลยฮะหนังทุนต่ำ หนังคุณภาพเลยอ่ะแล้วก็หนังทุนต่ำเนี่ยนะ ส่งให้พิจารณา ก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียม 19,000 บาท นะหรือหนังอย่างอวตาร <laughs> อวตารหนังทุนใหญ่ไงหนังฟอร์มยักษ์ไงทุนต่างเลยฮะ Blue Again กับอวตารเนี่ยต่างกันแบบไม่รู้กี่หมื่นเท่านะครับผมทุนสร้างอ่ะต่างกันอ่ะเป็นหมื่นเท่าอ่ะก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมราว 19,000 เหมือนกันนะครับผมนั่นแหละฮะ ค่ายไหนที่ทำหนังยาวก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมมากขึ้นอันเนี้ยผมเข้าใจแกพูดเลยแกเปรียบเทียบเรื่องของทุนสร้างแล้วถูกนะฮะอันเนี้ยถูกต้อง เป็นการจัดเรทแล้วก็เก็บค่าธรรมเนียม กับการจัดเรทที่ถูกต้อง เหมือนกับการเก็บภาษีนะ อันเนี้ยเหมือนการเก็บภาษี นะครับผมเนี่ย เก็บภาษีเงินได้เลยครับผมเหมือนกันมันต้องมีการจัดกลุ่มนะครับผมของผู้มีรายได้ นั่นแหละ มีการจัดกลุ่มของผู้มีรายได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายได้ไม่เท่ากันเก็บภาษีเงินได้เนี่ย นะครับคนหนึ่งอาจจะได้ปีละล้านนะคนหนึ่งอาจจะได้ปีละ500,000อะไรเงี้ยมันต้องมีการจัดกลุ่มแล้วทีนี้แหละครับ ไอคนที่ มีทุนสร้างหรือมีรายได้มากเนี่ย ก็ต้องจ่ายภาษีมากกว่า หนังที่มีทุนสร้างต่ำต้องจ่ายมากกว่าก็คือการเก็บค่าธรรมเนียมแบบอัตราก้าวหน้านะครับผมนะครับอัตราก้าวหน้า คือต้องจัดกลุ่มก่อนนะครับผม ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวอาจจะอธิบายทีหลังของฮอลลีวูด ที่ประเทศเขาเจริญแล้วนะ ที่เราพูดกันน่ะ นะครับผม ที่เราพูดกันน่ะว่าหนังเกรด A หนังเกรด B หนังเกรด C นี่นะฮะ นี่แหละอันนี้คือของจริงนะ บางคนไม่รู้เรื่องนะที่พูดกันว่าเฮ้ยเรื่องนั้นหนังเกรด B นะครับผมไอ้คำนี้ไม่ใช่คำดูถูกเหยียดหยามนะ มันคือเรื่องจริงนะครับผมมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ฮอลลีวูดเขาตั้งขึ้นนั่นแหละ class B คือหนังเกรด B ไง ไม่ใช่ว่าเฮ้ย คนนั้นมาพูดแบบเหยียดหยามไม่ใช่ผมก็พูดนะผมบอกว่าเฮ้ย โปสเตอร์หนังเกรด B ว่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับคือมันมีการจัดกลุ่มกันจริงๆเพื่อให้มันแฟร์นะครับผมนะฮะคือหนังเนี่ย มีการจัดกลุ่มในฮอลลีวูดอ่ะ ดูนะ class A เห็นไหมฮะในรูปเนี่ย class A นะ A ก็จะมี A1 A2 A3 คือ class A เนี่ยหนังเกรด A อ่ะมันก็จะมีเกรดย่อยอีกนะครับผม อยู่6เกรด นั่นแหละครับ แล้วหนังพวกนี้อยู่ในกลุ่มหนังฟอร์มยักษ์ ฟอร์มยักษ์เลย ฟอร์ม หนังทุนกลางถึงหนังฟอร์มยักษ์ ผมพูดง่ายๆอ่ะ ก็หนังที่เข้าในบ้านเรานี่นะฮะ หนังทุนกลางอะครับที่เข้าในบ้านเราอ่ะ นะครับแล้วก็หนังทุนยักษ์ถ้าเกิดหนังฮีโร่ก็เหมือนชาแซม เราไล่ไปเลยฮะไล่ไปถึงอเวนเจอร์แบล็กอดัมแบล็กแพนเทอร์เนี่ยหนัง class A ก็คือหนังเกรด A นะฮะ คือ A1 เนี่ยเกรดสูงสุดอะ มากกว่า75ล้านเหรียญนะฮะไปเลยฮะ หนังเรื่องไหนที่มากกว่า75ล้านเหรียญอ่ะคือหนังเกรด A สูงสุดเลย A1 นะนี่แหละ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 25,000 เหรียญในการจัดเรท เห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ย A1 เนี่ยจัดเรท 25,000 เหรียญคือสูงสุดละ มันสอดคล้องกับทุนสร้างของหนังนะครับ ทุนสร้างมากเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมาก คิดง่ายๆอ่ะ นะครับไออย่างเงี้ยไอของไทยเนี่ย คนที่ร่างระเบียบนะ หนึ่งคือไม่รู้ละหรือรู้แต่ว่าไป สมคบคิดกับ ไอทุนใหญ่นะครับผม ทุนใหญ่ที่สร้างหนังอ่ะนะ ไม่จัดเกรดไม่จัดกลุ่มนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเลยเห็นไหมฮะ40 ถึง 74 ล้าน 20,000 เหรียญ เห็นไหม มันก็ค่าธรรมเนียมอ่ะมันจะลดลงเรื่อยๆตามทุนสร้างของหนัง ทุนสร้างต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยค่าธรรมเนียมก็ลดลงเรื่อยๆเขาไม่มีหรอกครับไปคิดเป็นนาทีเลอะเทอะมั่วไม่รู้เรื่องอ่ะ คือความรู้ไม่มีแล้วไม่ศึกษานะครับผมไอ้พวกเนี้ย พวกหน่วยงานพวกเนี้ยเดี๋ยวผมแฉนะว่าคือหน่วยงานอะไร เห็นไหม6 ล้านเนี่ย14 ล้าน 8,000 เหรียญเนี่ย คือจาก 20,000 นะครับผมมันก็ลดลงเรื่อยๆนะฮะ ลดลงนะครับผมตามทุนสร้างของหนังทีนี้แหละครับ ไอ้หนังเกรด B นะครับผมเห็นไหมฮะหนังเกรด B ก็ 7,000 นะฮะ6,000 เนี่ยลดลงเรื่อยๆเกรดสุดท้ายเกรด C re-rate นะ rescreen คือฉายซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเข้า เซ็นเซอร์ใหม่ก็ต่ำอะฮะ 2,500 เหรียญนะฮะ C2 reissue หนังสั้น short project เนี่ย750 เหรียญเห็นไหมฮะ หนังสั้นคือหนังอ่ะที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะฮะผม ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะเห็นไหม นี่แหละ คือมันต้องจัดกลุ่มก่อนหนังอ่ะไม่ใช่ หนังทุกเรื่องอ่ะฮะ หนังทุนใหญ่หนังทุนเล็กหนังทุนกลาง ดูแต่นาทีก็ตายดิวะ คือแม่งหนังทุนต่ำอ่ะ แต่ว่า2 ชั่วโมงอ่ะกับหนังทุนใหญ่ฟอร์มยักษ์อ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ จ่ายเท่ากันน่ะ มันได้เหรอไม่ได้นะครับผมนั่นแหละ ต้องจัดกลุ่มหนังก่อนแล้วก็เก็บแบบอัตราก้าวหน้านะครับผม นะฮะหนังทุนใหญ่เนี่ยก็ต้องจ่ายเยอะกว่าหนังทุนต่ำนะครับผม จัดกลุ่มหนังจัดเกรดหนังแล้วก็เก็บแบบอัตราก้าวหน้าดูทุนสร้างของหนังเป็นเรื่องหลัก
Music
นะนี่นะฮะ
Imagine.
สำคัญเลยนะครับผมพูดคุยกันในช่องแชทได้นะฮะ ไอของไทยโอ้โหล้าหลังมากเลยคือแบบ ตลกอ่ะคือ <laughs> ไม่จัดกลุ่มหนังผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ะ ยกตัวอย่างง่ายดีกว่าว่ะคือเอาง่ายๆอ่ะฮะ ไอเนี่ย ไอหนังไทยเนี่ยฮะ หนังอินดี้อ่ะเรื่องหนึ่งอ่ะ ทุนสร้างอ่ะ2 ล้านนะเนี่ย ทุนสร้าง2 ล้านนะฮะ นะ แล้วก็หนังค่ายใหญ่เลย หนังค่ายใหญ่ ค่าย GDH ก็ได้เอา นะฮะทุนสร้างสัก50 ล้าน ยาว2 ชั่วโมง นะ หนัง GDH ทุนสร้าง50 ล้านบาทนะครับกับหนังไทยหนังอินดี้นะฮะ ร่วมเงิน กันทำอ่ะรวมเงินกันนะครับผมของคนสร้างหนัง2 ล้านบาทอ่ะกับ50 ล้านนะทุนสร้างหนังนะฮะ แต่ว่าจ่ายค่าจัดเรทเท่ากันนะ โอ้โห ตายตัวเล็กตัวน้อยนะตายนะครับผมโดนสูบแล้วก็พวกนี้อ่ะไอ้พวกคนทำหนังอินดี้อ่ะมันก็คือคนที่เพิ่งเข้าวงการนะครับผม คนที่ทำหนังอินดี้อ่ะก็คือคนที่เขาไม่ได้มีทรัพยากรในการทำหนัง คนเข้าวงการใหม่ๆนะครับผม เด็กเพิ่งจบมาเด็กเพิ่งปั้นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ควรจะ ต้องเก็บต่ำนะครับผม นะฮะต้องจัดกลุ่มก่อน ว่าหนังเรื่องนี้ทุนสร้างเท่าไหร่เกรด A นะครับผม พอหนังอีกกลุ่มหนึ่งนะ ทุนสร้างเท่าไหร่เป็นหนังเกรด B ก็เก็บค่าธรรมเนียมต่ำนะครับผมในการจัดเรท นี่แหละฮะไอ้อย่างนี้อ่ะแฟร์ แล้วก็เหมือนกับเก็บ ภาษีอัตราก้าวหน้า คือทุนสร้างเยอะ ก็ต้องเก็บเยอะ ทุนสร้างน้อยก็เก็บน้อยนะฮะ โอ้ไม่ใช่เฮ้ยดูนาทีเก็บเท่ากันเนี่ยตลกอะไร <laughs> นะ นั่นแหละ ประมาณนี้นี่แหละครับแต่ว่าไอ้ร่างเนี่ยมันเพิ่งเป็นร่างนะครับผมเพิ่งเป็นร่าง นะฮะ มันยังไม่ได้ผ่านอะไรมาก็คือต้องมีการผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับผมนะครับทีนี้เนี่ยครับไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะ <laughs> นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดเรทอ่ะคือหน่วยงานอะไรผมชี้ให้ดูนะ นี่แหละครับ สำนักพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์นะครับผม นี่แหละครับ มีเพจด้วยนะฮะมีเพจด้วยนะครับผม อยู่แถวห้วยขวาง ยังไงคือหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่จัดเรทหนังนะฮะ นะครับ จัดเรทหนังเลย แล้วก็ เรทอะออกมาก่อนหนังจะเข้าฉายก็คือ ไอคนกลุ่มนี้ได้ดูหนังก่อนนะครับผม คนที่ทำงานอยู่ในสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวีทัศน์อะ ได้ดูหนังก่อนนะครับ แล้วก็จัดเรทแต่เขาไม่มาเผยแพร่หรอก นะครับอาจจะได้ดูก่อน2 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่า มันอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะหน่วยงานนี้ กากนะครับผมกากมาก คือ เหมือนกับ ทำงานเพื่อไม่พัฒนาอุตสาหกรรมอ่ะ เป็นการตัดกำลังไม่ส่งเสริมนะฮะ ไม่ส่งเสริมมากกว่านะฮะคือ จัดเก็บค่าธรรมเนียมอะไรเนี่ยให้มันดูมีเหตุผลรองรับอ่ะนะฮะ ให้มันมีรองรับแล้วก็ดูแล้วมันเก็ตอ่ะมันเข้าใจอ่ะนะฮะ ก็คือ เก็บอ่ะฮะ ให้หนังทุนเล็กอ่ะมันได้ลืมตาอ้าปากนะครับผม เก็บค่าธรรมเนียมเหล่านี้ให้หนังทุนเล็กอ่ะได้ลืมตาอ้าปาก ไอ้หนังทุนใหญ่อ่ะก็เก็บเลยเก็บเพื่อมาบำรุง หนังทุนใหญ่ที่เขาได้เงินอยู่แล้วอ่ะ ก็เก็บเยอะหน่อยแล้วก็เอามาบำรุงแต่หนังทุนเล็กๆเหล่านี้ อย่าไปสูบเขานะครับผมให้เขาได้ลืมตาอ้าปากนะฮะ หนังทุนใหญ่เนี่ย เก็บได้ ปริมพอประมาณแต่ไม่สูบเกินหนังทุนใหญ่อะเพราะว่ามันมีเงินอยู่แล้วนายทุนใหญ่อย่างเงี้ยเก็บ ได้ปริมพอประมาณนะฮะก็เก็บแต่หนังทุนเล็กเนี่ย ก็เก็บ ได้นิดเดียวนะครับผมจัดกลุ่มจัดเป็นหนังเกรด A เกรด B เกรด C เป็นคลาสนะแบบฮอลลีวูดอะให้ดูตัวอย่างแล้ว ผมชี้ช่องละ นะผมถ้าเกิดยังโง่ก็
Licensing reimagined.
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะต้องจัดกลุ่มก่อนนะฮะ นะฮะเหมือนเก็บภาษีอะคล้ายๆกัน จัดกลุ่มก่อน คือทางอเมริกาเนี่ยเขามีองค์กรใหญ่นะครับผมก็คือ MPAA นะฮะผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมในวิดีโอคลิปอะ MPAA นะเป็นองค์กรที่จัดเรทหนังนะครับผมMPAA อะนะ
Artlist.io.
จัดเรทหนังแล้วก็มีอิทธิพลมากเลยต่อฮอลลีวูด นะครับมีอิทธิพลเยอะนะฮะ MPAA เป็นสมาคมผู้ประกอบการหนังอะนะฮะผม แล้วก็จัดเรทกันแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมกันอะไรเงี้ยนะฮะ ไอของไทยเนี่ย <laughs> ไม่มีผลปะ ไม่มีอิทธิพลว่ะสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะครับผม รู้จักอะฮะ แต่ว่าผมอะรู้จักได้เดือน2เดือนละ
Artlist.io.
นะครับผมก็แอบไปดูบ้างไปสอดส่องอะไรเงี้ยมันจัดเรทยังไงบ้างนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวผมเองอะ ผมเป็นคนสนใจเรื่องอุตสาหกรรมนะครับเห็นผมดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นะผมดูหนังไทยด้วยนะฮะผมดูเยอะหนังไทยอ่ะหนังเกาหลีอ่ะแล้วก็ผมสนใจอุตสาหกรรมหนังบ้านเรา
Licensing reimagined.
นะครับผมสนใจเพราะว่าผมอยากให้หนังบ้านเราอ่ะกลับมาแบบเฟื่องฟูเหมือน20ปีก่อนนะครับผม นะครับ มันตกไปเยอะในช่วง10ปีหลังอ่ะหนังไทยอ่ะนะช่วงขาลงยุคมืดเลยผมพูดง่ายๆอ่ะยุคมืดนะฮะตอนนี้ยุคมืดนะครับผม นะครับผม โอเค ดูช่องแชทหน่อยนะ อวตารต้องทำรายได้อย่างต่ำเท่าไหร่ถึงจะคุ้มครับ ต้องพันล้านนะผม <laughs> พันล้านขึ้นนะฮะ
Licensing.
พันล้านขึ้นนะฮะ สวัสดีครับคุณอ่านมาเล่าไปเรื่อยโอ้เจ๋วมากครับผมดูหนังมา30กว่าปีเพิ่งรู้เรื่องเกรดหนัง อันนี้ดีมากครับ ชอบดูหนังมากแต่ไม่รู้เรื่องการจัดเกรดของฮอลลีวูดนะฮะเขาจัดนะครับผมจัดเกรดหนังจัดนะฮะ การจัดเกรดหนังเนี่ยเพื่ออะไร คือเพื่อมาเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆนี่นะครับ มาเก็บภาษีลดหย่อนภาษีนะครับผมต้องเก็บ นะต้องมีการจัดกลุ่มก่อนเพราะถ้าเกิดไม่จัดกลุ่มเนี่ย ไอ้หนังทุนเล็กทุนต่ำหนังฟอร์มยักษ์เนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยไง พอเท่ากันหมดเลยเสร็จอะ รายเล็กรายน้อยมันก็ตายนะครับผมการแข่งขันน่ะจะไม่เท่าเทียมกันคราวนี้ นะมันก็จะโดนทุนใหญ่อ่ะหนังทุนใหญ่อ่ะกลืนหมดเลยนะครับผมนั่นแหละครับ โดนหนังทุนใหญ่กลืนหมดเลย มันก็ต้องจัดกลุ่มหนังก่อนจะเก็บรายได้ต่างๆก่อนจะเก็บเงินเข้ารัฐอ่ะต้องจัดกลุ่มนะผมตามทุนสร้างอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ คือทางของฮอลลีวูดอ่ะเขาจะมีการขึ้นทะเบียนด้วยนะฮะว่าหนังเรื่องนี้อ่ะทุนสร้างเท่าไหร่ นะครับในบ้านเราไม่น่ามีนะฮะนะครับเขาเลยจัดกลุ่มหนังได้นะครับผมนั่นแหละฮะที่ผมจะพูดอ่ะ นั่นแหละเขามีการเก็บ ขึ้นทะเบียนว่าหนังเรื่องนั้นน่ะใช้ทุนสร้างเท่าไหร่ เขาก็เลยจัดกลุ่มหนังได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดประเทศไทยเราเนี่ย ไม่มีการขึ้นทะเบียนหรือว่า หน่วยงานองค์กรที่จัดเก็บ ว่าหนัง ที่จะถ่ายทำในเดือนหน้าเนี่ย มีทุนสร้างเท่าไหร่อ่ะมันก็จะจัดกลุ่มไม่ได้นะครับผม ไอสิ่งที่ คิดตามนาทีตะกี้อ่ะที่ผมเปิดใหม่นะ ที่เขาร่างขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยคือปลายน้ำแล้วนะครับปลายน้ำอันเนี้ย ก็คือหนังมันเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วมาจัดเรท นะครับ คือมันไม่ได้รู้ขั้นตอนตั้งแต่แรก นะครับ ว่าหนังเรื่องนั้นน่ะทุนสร้างเท่าไหร่ไม่มีการเก็บไง ไม่มีองค์กรที่จะมาดูแลนะครับผม การขึ้นทะเบียนหนังนะครับผมว่า ในเดือนหน้าเนี่ยไอ้หนังเรื่องนี้ต้องมาขออนุญาต ต้องมาขออนุญาตถ่ายทำ แล้วก็ต้อง ลงทะเบียนต่างๆทุนสร้างเท่าไหร่ ใช้ทีมงานกี่คนกับหน่วยงานที่ดูแลนะครับผม สมมุติว่าเดือนหน้าเนี่ย เรื่องขุนพันธ์น่ะสมมุตินะเรื่องขุนพันธ์เนี่ยจะถ่ายนะครับผม ถ้าเกิดเป็นของอเมริกาไม่ได้นะฮะอยู่ๆไปถ่ายไม่ได้นะไม่ได้นะครับผมต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตนะ แล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนว่าหนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างเท่าไหร่ นะครับ ใครเป็นเจ้าของผู้กำกับใครทีมงานเป็นใคร ใช้ทีมงานกี่คนทุนสร้างเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอลงทะเบียนอย่างนี้เสร็จอ่ะ มันก็จะจัดกลุ่มหนังได้ไงว่าหนังกลุ่มเกรด A เนี่ยทุนสร้างเท่าไหร่มันก็จะรู้หมดเลยว่าหนังแต่ละเรื่องอ่ะ มีทุนสร้างเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการลงทะเบียนเหล่านี้ มันก็ไม่รู้เลย ใช่ไหมว่าหนังเรื่องนี้ทุนสร้างเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกครับอยู่ๆถ่ายเสร็จแล้ว ตัดต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ส่งให้พิจารณาไอ้หน่วยงานก็พิจารณาตามนาทีนะครับผมเพราะไม่เคยรู้เลยว่าไอ้หนังที่ตัวเองพิจารณาอยู่อ่ะใช้ทุนสร้างเท่าไหร่ นี่แหละครับ